แมงทับปู Channel นะฮะอ่าพี่แดงนะครับเขาจะทำอะไรเนาะนะฮะไปดูกันเลยนะฮะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วนะฮะ เอฟ ซี เห็นเดินมาทางนี้นะฮะ เอฟ ซี อ๋อเกี่ยวกับปั๊มน้ำนะฮะ เอฟ ซี นี่นะฮะ นี่นะฮะ นี่นะซ่อมปั๊มน้ำนะฮะ
ใช่
หืม
ใหญ่กว่าอีก
อะไรนะ
ใหญ่
มันใหญ่ไปใช่ไหม นี่นะฮะ เอฟ ซี ปั๊มน้ำมันเสียนะฮะน้ำไม่ไหลนะครับผม ต้องได้มาซ่อม
มันต้องเป็นเซตมันถึงจะได้
อืม อืม นะครับไม่รู้ว่าซ่อมได้หรือเปล่านะฮะนะ
มันซ่อมไม่ได้หรอกมันเปิดไม่ได้ก็ซ่อมไม่ได้
อ่า มันเปิดไม่ได้นะฮะเนาะตอนนี้ปั๊มน้ำเสียนะฮะ พี่แดงก็หาทางอยู่นะฮะเนาะ แล้วก็เปิดฝาออกนะครับเนาะเพื่อที่จะซ่อมนะครับแต่ว่ามันไม่ได้นะก็ต้องไปหาใหม่นะฮะ ไปตามกันดูเลยนะครับผม ไปแล้วนะพี่แดง เตี้ยนะฮะ นะครับพี่แดงไปไหนนะเดินไปไหนนะฮะ พี่แดงเดินไปไหนแล้วนะครับไม่ได้นะครับผม อ่า หาทางอยู่นะฮะ หาทางอยู่นะครับผมอ่า พี่แดงก็เดินไปเรื่อยๆนะครับไม่รู้ว่า อ่าจะซ่อมได้หรือเปล่าปั๊มน้ำนะฮะ เอฟ ซี นะครับ อ่านะครับ วันนี้ผมก็ไม่ได้ไปนะครับเพราะว่า เพิ่งตื่นนะครับ อ่า อ่านะฮะเนาะ นี่นะครับ แดงเดินไปแล้วนะฮะเนาะ อืม นี่นะครับนี่เราต้องตามนะฮะ ไม่รู้ว่าหาทางซ่อมได้หรือเปล่านะครับผมอ่า อืมนะครับ ครับอ๋อ เจอแม่จิจิอยู่นี่นะฮะ เอฟ ซี ก็ อ่า ทำอะไรกันอยู่เนาะนะฮะ นี่นะครับพี่แดงก็เข้าห้องน้ำนะ เอฟ ซี อ่านะฮะ นี่นะครับผม
ที่มันจับลงไปเพื่อจะให้น้ำมันเต็มแล้วก็ใส่
ก็ หาน้ำไม่ไหลนะครับเนาะ เป็นกัน อ่าทั่วเลยนะฮะ อืมนะครับ แดงก็กำลังจะแก้ไขนะฮะเนาะน้ำนะครับ
น้ำนะคะ
อืมนะฮะ
อาบป้าเนี่ยน้ำเนี่ย
ฮะ
อาบน้ำยังลูก
อาบแล้วผมอาบห้องน้ำอยู่
ไปไปหิ้วมาใช่ไหม
ไม่ได้หิ้วมันพอมีอยู่ก็เลยนะ
หนูต้องซื้อถังมาเก็บลูก
อ่าฮะ
เออถังอย่างเงี้ยมาสักใบหนึ่ง
อืม นี่นะครับ
ลองไว้ฉุกเฉิน
พี่แดงก็เดินอ้อมไปอ้อมมานะฮะ เราต้องตามนะครับผม ไปไหนเนาะนะฮะ หาทางอยู่นะฮะ เอฟ ซี อ่านะครับผม นี่นะฮะ พี่แดงเดินไปไหนนะ
หาเครื่องมือ
อ่าอุปกรณ์นะฮะ เอฟ ซี เนาะ ไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่า อะไรอะ หาในเตี้ย อ่านะฮะ ก็ไม้ไม้พลิกนะฮะไม้ไม้ร่วงนะเต็มเลยนะ เอฟ ซี นะฮะ
เดี๋ยวน้ำมาถ้าหาให้ double เลย
อ่าฮะ นี่นะฮะ
ไปไปฉีดที่ไหนก็ไปกกตูมเหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน
แต่ตอนนี้ก็
จริงๆรถเขาวิ่งฉีดทั่วไปไงแต่ไม่รู้มันไปยังไง
รถเข้าไปแล้ว
ฮะ
เห็นรถเข้าไปแล้ว
ไปไหน
ไม่รู้เห็นขี่ผ่านนั่นน่ะ
กลับไปแล้วเหรอ
น่าจะ นี่นะ เอฟ ซี
กกตูมใช่ไหมลูก
ใช่มันต้องไปที่ไอ้
นี่ครับ
สาธารณสุขมัน
ก็นะครับน้ำประปาก็ อ่าท่อมันก็ไม่สามารถที่จะซ่อมได้นะฮะ พี่แดงกำลังหาวิธีคิดอยู่ต้องซ่อมยังไงนะฮะเนาะ
เจ้าของปั๊มยังไลฟ์สดอยู่หน้ามุกดาหาร
อ่านะฮะ
แดงถุงนี่ทิ้งทำไม
นี่นะฮะ เอฟ ซี
ฮะ รู้เอามาใส่ผ้าห่มแล้วท่านี้คิดมันแตก
ครับผมเนาะ ก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะขออนุญาตลงคลิปนะฮะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับแมงทับภู ชาแนลนะครับอ่า ก็ ไม่สามารถที่จะอ่าซ่อมปั๊มได้นะครับเพราะว่าอุปกรณ์ไม่ไม่ไม่เจอนะฮะอ่า นะครับผมเนาะ ก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะขอบคุณครับผม